สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าค่ะ แม่เพ็ญก็ออกมาเดินออกกำลังกาย ทุกวันเลยค่ะ พักนี้พักหลังๆนี้ ตอนนี้แม่เพ็ญก็ให้เพื่อนๆได้ชมตะวันค่ะ ตะวันที่เนี่ยดวงใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ แปลกนะ ตะวันที่เมืองไทยดวงมันน้อย ทั้งๆที่ตะวันดวงเดียวกัน แต่มันดูใหญ่ที่เนี่ยค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญก็ได้ออกมาเดินออกกำลังกายค่ะ บรรยากาศที่นี่แปลกมากเลยนะคะ เมื่อวันก่อนนู้น คือฝนตกตกทั้งวัน และวันก่อนนู้นแดดทั้งวัน และมาเมื่อวานแดดออกตอนกลางวันค่ะ แต่ว่าหิมะตกตอนเช้าแปลกมากเลย และเมื่อวานนี้ลบตั้งสามแดดจ้าทั้งๆที่สายแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วอันนี้ก็ตอนเช้าค่ะ เช้าวันนี้ก็แปดโมงค่ะเพื่อนๆตอนนี้แปดโมงเช้า แต่ยังติดลบอยู่ค่ะเพื่อนๆ แต่แม่เพ็ญก็ออกมาเดิน เพราะว่ามันพอเดินได้ แต่ที่แม่เพ็ญไม่ชอบอยู่อย่างหนึ่งเดินตอนเช้าช่วงหิมะมันมันหายค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้หิมะมันหายแล้ว แล้วพื้นเนี่ยมันเกลี้ยงมาได้สองวันสามวัน เมื่อวานนี้หิมะตกค่ะ ตกแล้วก็มาเป็นฝน พอเป็นฝนปุ๊บแล้วมันก็จะเป็นน้ำแข็ง เพราะว่าเป็นฝนเสร็จแล้วมันจะหนาวตอนกลางคืนนะคะเพื่อนๆ แล้วน้ำมันจะจะเป็นน้ำแข็งทีนี้มันก็จะเดินยากลื่นมากเลย แต่ก็ต้องเดินระวังค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญจะมาบอกเรื่องหนึ่งที่แม่เพ็ญไม่ชอบเลย <laughs> เดินยามเช้าแล้วก็ช่วงเอ่อหิมะมันยุบอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆหิมะมันละลาย ที่แม่เพ็ญไม่ชอบก็คือขี้หมาค่ะเพื่อนๆบ้านนี้เมืองนี้ ความจริงอ่ะเขาบังคับให้คนเลี้ยงหมาทุกคนเก็บขี้หมาค่ะ ไปไหนก็ต้องเอาถุงขี้หมาไปด้วยค่ะเพื่อนๆ ไปไหนมาไหนก็จะให้เอาถุงขี้หมาใส่กระเป๋าเอาไว้ ทีนี้เขาก็มีอยู่ค่ะ ทุกคนอ่ะมีมีถุงเก็บขี้หมา แต่นี้พอหิมะมันเยอะเขาก็โกยหิมะถมๆค่ะ เขาขี้เกียจเก็บ ไม่เป็นคิดว่านะคะ ขี้หมามันถึงได้โผล่โผล่เยอะมากเลย น่าเกลียดไม่รู้จะเหยียบตรงไหน เวลาหิมะมันยุบเนี่ย จะเหยียบลงเนี่ย กลัวแต่มันจะไปเหยียบ แต่มันก็ยังโดนมั่งอะค่ะเพื่อน ถ้าเรามองเห็นหิมะอย่างเงี้ยถนนมันลื่นตรงตรงที่ถนนมันเปิดนะคะ เรามองเห็น ทีนี้เราไปเดินตรงถนนที่มันเปิดนั้นไม่ได้เพราะเพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งมันลื่น ก็เลยไปเดินตรงหิมะ มันจะได้ไม่ลื่นค่ะเพื่อนๆ ตรงที่เป็นหิมะนั้นมันจะเกาะรองเท้าไว้ มันทำให้เราไม่ลื่น ทีนี้ไปเดินข้างๆตรงมีหิมะแล้วไปเหยียบขี้หมาค่ะเพื่อนๆน่าเกลียดจังเลยอ้าย <laughs> รับไม่ได้ เหม็น แล้ว <laughs> เวลาขี้หมามัน ปนหิมะนานๆแล้วมันอยู่กับความชื้นนานๆแล้วหิมะโดนความร้อนมันละลายแล้ว หิมะ มันละลายไปกับขี้หมาแล้วขี้หมามันก็ น่าเกลียด เหมือนหิมะนะคะมันเปียกโอ้ย น่าเกลียดมากเลยคุณลุงก็ไปเหยียบครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เต็มรองเท้าเลยโอ้ยเหม็นทีนี้ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> และใครล่ะงานใครล่ะทีนี้ก็งานแม่เพ็ญน่ะเอารองเท้าแกไปล้าง พอไปถึงบ้านแกก็ เอาไปวางที่ระเบียงอะค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเอาวางไว้ข้างหน้าประตูอะในห้อง ข้างในบ้านมันเหม็นค่ะเพื่อนๆ แกก็เอาไปวางไว้ทิ้งเอาไว้ข้างนอก <laughs> ที่ระเบียงบ้าน แม่เพ็ญบอกว่าถ้าแม่เพ็ญไม่เอาไปซักเนี่ยแกคงไม่ใช้แน่ๆเลย จริงๆค่ะแกจะไม่ใช้แกทิ้งเลย <laughs> แม่เพ็ญเสียดายของก็เอาไป ซักค่ะ ซักแกก็ใช้อยู่ทุกวัน <laughs> รองเท้าธรรมดานี่แหละรองเท้าผ้าใบไม่ใช่รองเท้าใหม่แต่ก็เสียดายค่ะเพื่อนๆเพราะว่ารองเท้าที่เนี่ย มันแพงนะคะ รองเท้าผ้าใบเนี่ย ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกพัน บาท เจ็ดพัน บาทเลยค่ะแพง แต่เฉพาะรองเท้าเมืองไทยนั้นก็ยังยังแพงกว่าที่นอร์เวย์อีกนะคะเพื่อนๆพูดถึงรองเท้า <laughs> โอ้ยนี่แหละค่ะแม่เพ็ญถึงไม่ชอบก็เลยมาคุยแบ่งปันให้ไม่ทราบว่าประเทศอื่นเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เวลาหิมะมันยุบเนี่ยโอ้โหขี้หมาโผล่ค่ะ หิมะไปขี้หมามา แทนที่จะพูดคำว่าหิมะไปดอกไม้มา <laughs> แต่ก็ดอกไม้ค่ะดอกไม้อีกอย่างหนึ่ง <laughs> ดอกไม้ที่น่าเกลียดมากๆดอกไม้ดิน <laughs> ดอกไม้ดินที่หมามันประโยชน์ <laughs> วันนี้เราก็มาคุยกันเรื่อง ขี้หมูขี้หมาค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเป็นการแบ่งปันว่าประเทศนี้มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆความจริงอ่ะเขาจะบังคับให้คนเก็บ คนมีหมาทุกคนเนี่ยจะต้องเก็บขี้หมา แต่ทีนี้เขาไม่เก็บเขาขี้เกียจ พอไม่เป็นออกมาเดินอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ พอคุยเรื่องหมาหมา ก็เห็นคนเดินผ่านมาเลยสองคน เวลาไม่เป็นเห็นคนจูงหมาหรือว่ามีหมาอย่างเงี้ย ไม่เป็นจะค้อนใส่ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าไม่ได้เกลียดชังหมาหรอก แต่เพียงแต่ว่าเกลียดชังคนดูแลหมาค่ะเพื่อนๆ เขาไม่รู้จักเก็บ อุ้ยบางทีเนี้ยนึกถึงโอ้โห อยากให้เจ้าของมันเนี่ย มีขี้หมามาใส่ <laughs> มาคือมีหมามาขี้ใส่ในบ้านในช่องก็คงจะมีค่ะเพื่อนๆ แต่เขาก็ทำใจเพราะว่าเป็นหมาของเขาเอง ในบ้านของเขาไม่เป็นไร แต่ว่ามาขี้ข้างนอกนี่สิคะเพื่อนๆ ประชาชนเดินเหยียบค่ะ <laughs> คือไม่ชอบคนมีหมานะคะเพื่อนๆ ก็ไม่รู้คนไหนเขาขยัน คนไหนเขาไม่ขยัน ก็ไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกันทุกคนหรือเปล่า แม้กระทั่ง ไปป่าไปเก็บผักไปเก็บเห็ดนะคะเพื่อนๆ บางสถานที่นี่โอ้โห ขี้หมาเต็มเลย แม้กระทั่งในป่าจะไปป่านะคะเพื่อนๆ แทนที่จะได้สูดอากาศบริสุทธิ์ แต่เปล่าหรอกสูดเข้าไปมีแต่กลิ่นขี้หมาทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะว่าคนที่เข้าไปเที่ยวเข้าป่าเขาก็เอาหมาเข้าไปด้วย แต่ในป่านั้นไม่เก็บไม่เป็นไร เพราะว่ามันอยู่ในป่า แต่มันก็เยอะเกินไปค่ะเพื่อนๆ โอ้โห คนเลี้ยงหมานี่เยอะมากเลย คนรักหมาเยอะจริงๆเลยค่ะ รักหมาเลี้ยงหมาไม่มีความผิดอะไร แต่เพียงแต่ว่าขอให้เก็บขี้หมาหน่อย เวลาอยู่ในเมืองอะค่ะ เนี่ยเข้าไปเดินเนี่ย ไม่เป็นมองมองจากเนี่ยเห็นขี้หมาโผล่เต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ ไม่เป็นไม่ชอบเลย เนี่ยตรงขาวๆเนี่ยอย่าไปเดินเลย เพราะว่ามันมันขี้หมามันโผล่ ถ้าเดินก็เดินตรงนี้ค่ะ เนี่ยตรงทางเปิดอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางครั้งมันเดินไม่ได้ ทางนี้มันเดินไม่ได้ เราก็ต้องไปเดินทางที่มันเป็นหิมะ เพราะว่ามันไม่ลื่น เนี่ยค่ะเพื่อนๆ <laughs> เออ ถ้าประเทศอื่นคนไหนเขามีอย่างนี้ก็มาคุยกันหน่อยมันเหมือนคนนอร์เวย์หรือเปล่า แต่ว่าคนนอร์เวย์น่ะเขาเลี้ยงหมาไม่ใช่คนนอร์เวย์ที่อยู่นอร์เวย์อย่างเดียวประเทศอื่นเขาก็ทำเหมือนกันค่ะ พูดถึงคนประเทศอื่นที่อยู่นอร์เวย์ค่ะ พอๆกันเลย บางทีนี่เห็นคนจูงหมามา เห็นหมากำลังยืนขี้อยู่ ไม่เป็นยืนดูเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> เขาก็เก็บ <laughs> เพราะว่าไม่เป็นไรยืนดู ยืนดูจะดูว่าเขาจะเก็บไหม แต่ถ้าคนยืนดูอย่างนั้นเขาจะเก็บค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเผลอไม่ได้นะคะ ถ้าเผลอแล้วเขาก็จะไม่เก็บค่ะ เวันนี้ก็คุยกันเรื่องขี้หมาแบ่งกัน เพราะว่าแบ่งปันกันนะคะเพื่อนๆเพราะว่า <laughs> มันเป็นอย่างนี้ออกมาเดินเนี่ย เห็นเขาจูงหมาเนี่ย แม่เพ็ญไม่ชอบคนจูงหมาค่ะ หมาไม่ได้ทำผิดอะไร แต่มิแต่เมื่อมีหมาแล้วก็ต้องรับผิดชอบ กฎเขามีค่ะ แม้กระทั่งตามจุดต่างๆ ข้างนอกนี้นะคะเพื่อนๆเขาจะมีขยะขี้หมาโดยตรงเลยค่ะ รัฐบาลเขาสร้างไว้ให้ เขาเอาไปตั้งเป็นหลักนะคะ ก็ทำเป็นที่เก็บขี้หมาแล้วก็มีถุงด้วยนะคะเพื่อนๆ ถุงมัดเอาไว้ค่ะ ให้ประชาชนที่มีหมานั้น ได้ใช้ทั้งถุงทั้งขยะ เขาเอาไว้เป็นจุดๆ แต่ถึงกระนั้นคนก็ยัง คนก็ยังไม่ทำเลย นี่รัฐบาลเขาเอาใจนะคะเพื่อนๆ เขาทำตามทุกอย่าง เพื่อที่เพื่อที่จะให้บ้านเมืองสะอาดดูดีไม่มีขี้หมา แต่ประชาชนน่ะ ไม่ทำตาม โอ้ย ไม่เป็นมองงี้มันขยะแขยงนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้นะคะ ช่วงฝั่งแม่น้ำที่หลังไม่เป็นนี้ หน้าร้อนคนจะเยอะ เยอะมากเลย ช่วงแดดดีๆค่ะ เขาก็จะมาปูเสื่อนอน บางคนก็ไม่ปูเสื่อค่ะ เพราะว่าสนามมันมันสวยมันงาม เวลาแดดขึ้น แล้วก็หญ้าขึ้น หญ้าเขียวขจี แดดดีๆ แล้วคนเขาจะนอนค่ะเพื่อนๆ เอาผ้าปูบ้าง ไม่ปูบ้าง บางคนก็นอนที่พื้นเลย เพราะหญ้ามันสวยมันน่านอนมันน่านั่งจริงๆค่ะ โดยเฉพาะวันไหนแดดดีพื้นแห้งค่ะเพื่อนๆ สาระขี้หมูขี้หมา เนี่ยเขาเรียกว่าสาระขี้หมูขี้หมา